สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดนี้ครับที่ผมกำลังเล่นอยู่เลย เป็นโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดอีเวนต์ฤดูกาลนะครับ เป็นอีเวนต์แบบกาลเวลา ก็คืออันนี้ผมเล่นห้อง 50 ล้านนะครับแจ็คพอต ดูข้างบนได้เลยครับ จะได้ 400 ล้านครับ เป็นสุ่มนะครับผม ตอนเนี้ยผมกำลังเล่นเหลือ 1-1 กับคนสุดท้ายละ ซึ่ง <coughs> โหมด <coughs> ผมอาจเจ็บคอแล้วขออภัยนะครับผม โหมดนี้ผมเล่น กันประมาณ 5 คนครับผมสุ่มมา อันเนี้ย คือใครได้ที่ 1ก็จะได้รางวัลข้างบนไปเลยครับผม ผมก็กำลังดวลกับคนชื่ออะไรเนี่ย โบโรนะครับผม อันนี้ ผมไม่มีคู่นะครับ ไม่มีคู่ผมก็จะไม่สู้นะครับ ผมจะไม่บัฟหลอกคู่ต่อสู้นะครับ เพราะว่าบัฟต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับแต่ว่ามัวไม่ได้ ตอนนี้ก็ ผมสู้ไปตอนนี้ผมมีเจนะครับ ผมได้ละชนะ ฝั่งตรงข้ามบอกผมเล่นดีนะครับ <laughs> ฟุกครับผม อันนี้เราก็ได้ 400 ล้านไปครับ วันนี้ผมมาอัดคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
รักจนเกินจะต้าน จะพูดมันคงจะยาก